ลูกไม่น่ารัก นิสัยไม่ดี เพราะเรานั้นเป็นพ่อแม่ที่มีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เรามีลูก เชื่อว่าทุกบ้านนะคะ ก็มีความตั้งใจอยากจะเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กน่ารัก นิสัยดี เป็นเด็กที่ได้ดั่งใจ มีประโยคนึงนะคะ ที่พูดไว้ว่าลูกเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้กับพ่อและแม่ ลูกจะมีนิสัยยังไง มีพฤติกรรมยังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ รวมทั้งคนใกล้ชิดและคนในครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าลูกของเราเป็นเด็กนิสัยไม่ดี ลูกของเราเป็นเด็กที่ไม่น่ารัก ลูกของเราไม่ได้ดั่งใจเนี่ยค่ะ คงจะต้องมาทบทวนตัวเราเอง ว่าเราอะเลี้ยงลูกแบบไหน เราเป็นตัวอย่างให้กับลูกของเราเห็นในมุมไหน ในด้านไหน มาดูกันนะคะ ถ้าเราอยากให้ลูกของเราเป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กนิสัยดี ได้ดั่งใจเราเนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเรานั้นยังมีพฤติกรรมแบบนี้ให้กับลูกค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างสิ่งที่อยากให้ลูกเป็น และสิ่งที่พ่อแม่ทำให้ลูกเห็นค่ะ ห้ามลูกดูมือถือ แต่พ่อแม่คุยโทรศัพท์ เล่นเกม และแชทตลอดเวลา อยากให้ลูกไม่เอาแต่ใจ แต่พ่อแม่ตามใจลูก ลูกขออะไรก็ให้หมดทุกเรื่อง อยากให้ลูกพูดจาเพราะๆแต่พ่อแม่พูดจาไม่สุภาพซะเอง อยากให้ลูกเป็นเด็กใจเย็น ไม่หงุดหงิดโมโหง่าย แต่พ่อแม่หงุดหงิดอารมณ์ร้อน โมโหทุกครั้งเวลาขับรถ อยากให้ลูกเป็นเด็กเชื่อฟังคุยรู้เรื่อง แต่พ่อแม่มีเรื่องและทะเลาะกันเป็นประจำ ไม่อยากให้ลูกร้องกรี๊ดโวยวายเวลาไม่ได้ดั่งใจ แต่พ่อแม่เสียงดังทุกครั้งเวลาที่สอนลูก อยากให้ลูกช่วยเหลือตัวเองได้ แต่พ่อแม่ทำแทนลูกทุกเรื่อง อยากให้ลูกมีระเบียบวินัย แต่พ่อแม่ไม่เคยกำหนดกฎกติกาให้กับลูก อยากให้ลูกรักการอ่านหนังสือ แต่พ่อแม่ไม่เคยจับหนังสือให้ลูกเห็น อยากให้ลูกไม่รังแกและไม่รุนแรงกับเพื่อน แต่พ่อแม่ลงโทษลูกด้วยวิธีรุนแรงทุกครั้ง ก่อนจะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอ ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ ทาง Kids Family นะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับลูกไว้มากมายเลยค่ะ แบ่งไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูก เรื่องยอดนิยมที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้มากที่สุด เรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างพัฒนาการ เรื่องส่งเสริมจินตนาการให้กับลูกรักนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเสิร์ชหาในช่องได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ การที่ลูกของเราดื้อหรือว่าไม่ได้ดั่งใจแบบนี้นะคะ เป็นเพราะลูกอะค่ะเขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ได้มีอยู่จริง นั่นแสดงว่าเราให้เวลาเขาน้อยไป เราเล่นกับเขาน้อยไปนะคะคำพูดของเราที่พูดไปเนี่ยมันจึงไม่มีอยู่จริง ดังนั้นเวลาที่เราพูดอะไรไปลูกของเราเลยไม่เชื่อแล้วก็ดื้อกับเรานั่นเองค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะแก้ไขลูกตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องทำนั่นก็คือกอดลูกค่ะ กอดลูกทุกวัน กอดลูกบ่อยๆ 2. เล่นกับลูกนะคะ หาเวลาเล่นกับลูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 5 นาที 10 นาทีนะคะ ในแต่ละวัน ข้อที่ 3 อ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือให้ลูกฟัง การอ่านหนังสือนี้นะคะ นอกจากที่จะเป็นการสอนเรื่องต่างๆให้กับลูกแล้วเนี่ย ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกด้วยนะคะและข้อที่ 4 นะคะ ให้ลูกช่วยงานบ้านค่ะ 4 ข้อนี้นะคะ สั้นๆ แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำแล้ว ลูกของเราจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เขาจะน่ารักขึ้น เชื่อฟังเรามากขึ้น แล้วก็ได้ดั่งใจเรามากขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเรารู้สาเหตุแบบนี้แล้ว และเราอยากที่จะเปลี่ยนลูกเราไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เราจะต้องเป็นพ่อแม่ที่มีอยู่จริงให้กับลูก รวมทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเห็นด้วยนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่จะต้องใช้เวลาและใช้ความอดทนในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง และปรับเปลี่ยนลูกด้วยค่ะ Kids Family เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้ ฝากทิ้งท้ายอีกครั้งค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอ ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ทาง YouTube ได้เลิกโหมดแจ้งเตือนช่องเด็กและช่องครอบครัวอย่าง Kids Family นะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบว่า Kids Family มีคลิปใหม่ๆมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้ว แต่เราเนี่ยสามารถที่จะไปพูดคุยไปแบ่งปันไปคอมเมนต์นะคะ ฝากเรื่องราวต่างๆเนี่ยทางชุมชนของ Kids Family ได้ค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถพูดคุยกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family นะคะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ